สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะมาตอบคำถามของหลายๆท่านที่ถามว่า เราจะรู้จำนวนผู้สมัครสอบใน เอกของเราหรือในแต่ละสาขาวิชาได้ตอนไหนนะครับ เป็นคำถามยอดฮิตที่ถามกันมาเยอะมากนะครับแอดมินก็เลยทำโพสต์ ชี้แจงออกไปว่า จากประสบการณ์ที่ผ่านมานั้นมันจะประกาศช่วงนี้ช่วงนี้ให้ทราบนะครับแต่ว่ามันอาจจะ เป็นแค่ข้อความอาจจะฟังไม่ได้อรรถรสสักเท่าไหร่อาจจะดูไม่ได้อรรถรสสักเท่าไหร่นะครับก็เลยมาบรรยายเสริมอีกนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ต้องยอมรับเลยว่าการสอบครูผู้ช่วยอาชีวศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นรอบทั่วไปหรือรอบกรณีพิเศษเนี่ย ทุกคนที่สอบ ในแต่ละเอกเนี่ยจะรู้จำนวนผู้สมัครสอบ ตอนที่เขาประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบภาคกกับภาคข นะครับ จะรู้ตอนนั้น นะครับ คือนับตั้งแต่วันที่เราสมัครเสร็จนะครับ เราได้แต่รออย่างเดียวนะครับรอกระบวนการตรวจสอบ เอกสารหลักฐานตรวจสอบคุณสมบัติ ของทุกๆท่านที่ยื่นเข้าไปนะว่า มันถูกมันครบไหมนะครับซึ่งกระบวนการตรงนี้จะดำเนินการโดยเจ้าหน้าที่ นะครับของสอส.เอง แต่ว่าใครจะขาดอะไรยังไงเนี่ยไม่รู้นะครับว่าเขาจะมีการแจ้งกลับไหมหรือเขาจะตัดสิทธิ์เลยแต่ถ้าท่านไปอ่านประกาศดีๆเนี่ยเขาบอกว่าก่อนที่เราจะยื่นอะไรไปก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องตรวจสอบด้วยตนเองดีๆอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ประกาศนะครับประกาศสอบเนี่ยที่ประกาศออกมาเนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนฉะนั้นถ้าใครไม่ทำตามเนี่ย นะครับเขาก็จะอ้างเหตุผลตรงนี้ในการตัดสิทธิ์ได้โดยชอบธรรมเลยนะครับ งั้นก่อนที่ท่านจะยื่นใบสมัคร ยืนยันข้อมูลในระบบเนี่ยท่านต้องตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกนะครับเพราะว่าเขาแจ้งในระเบียบอย่างชัดเจน และผมเชื่อว่าทุกท่านก่อนสมัครสอบเนี่ยต้องอ่านระเบียบหรืออ่านประกาศอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเนี่ยกรณีของการสมัครสอบที่ผ่านมาเนี่ยมีคนที่ทำผิดเยอะมากนะครับก็ ผิดส่วนหนึ่งจากระบบผิดส่วนหนึ่งจากตัวเราเองนะครับอย่างเช่นยื่นเอกสารไม่ครบ ระบบ error อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งทางสอส.ก็เห็นใจนะครับ เห็นใจก็เลยได้ออกประกาศ มาอีกหนึ่งฉบับนะครับให้มีการแก้ไขในส่วนของไฟล์เอกสารต่างๆก็ให้ท่านได้อัปโหลดตั้งแต่วันที่24จนถึงวันที่28ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าพอวันแรกของการอัปโหลดก็มีระบบก็มีปัญหาอีกนะครับ <laughs> เอาเป็นว่าก็เห็นใจทุกท่านนะครับก็อยากจะให้ท่านพยายามที่จะ ดำเนินการแก้ไขตรงนี้ให้เสร็จสมบูรณ์นะครับมันจะมีปัญหาอะไรยังไงก็แล้วแต่ก็ เรามีโอกาสได้แก้ไขแล้วนะครับก็ดี นะครับอันนี้ก็เป็นระบบของอาชีวะ มันจะแตกต่างจากระบบของสพฐอย่างชัดเจนเนี่ยสพฐเนี่ยที่เคยไปสอบมาเนี่ยคือตรวจสอบไฟล์ได้ตรวจสอบ จำนวนผู้สมัครได้นะครับเพราะว่าแต่ละกสจเนี่ยเขาเป็นคนรับผิดชอบ นะครับเขาจะประกาศรายชื่อขึ้นกระดานเพจของเขาเลยในแต่ละวันว่าวันนี้เอกเนี่ยมีคนมาสมัครกี่คนอันนั้นคือในส่วนของสพฐจะเป็นแบบนั้นแต่อาชีวะไม่ใช่แบบนั้นครับ อาชีวะคือยื่นเอกสารเสร็จรอการตรวจสอบและจะประกาศทีเดียวคือประกาศก่อนวันที่ 30 ธันวาคม 2564 ว่าใครจะมีรายชื่อมานั่งสอบในภาคกและภาคขบ้าง นี่คืออาชีวะ จะเป็นแบบนี้นะครับในทุกๆรอบที่ผ่านมาฉะนั้นในระหว่างเนี่ยท่านก็รอลุ้นเอาว่า ท่านจะโดนตีตกคุณสมบัติหรือเปล่านะครับฉะนั้นหลายๆท่านที่ถามเข้ามาว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าผ่านหรือไม่ผ่านคุณสมบัติครบเอกสารครบข้อมูลครบ ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับก็ต้องตอบแบบนี้ นะครับ มีทางเดียวที่อยากจะรู้ก็คือต้องโทรไปสอบถามเจ้าหน้าที่ที่เขาเป็นคนตรวจสอบคุณสมบัตินะครับแต่เขาก็ชี้แจงกลับมาแล้วว่า ทุกอย่างขึ้นอยู่กับผู้สมัครสอบรู้ตัวเองดีว่าผิดหรือถูกถ้าผิดรีบแก้ไข ในช่วงเวลาเนี่ย24ถึง28นี่คือเหตุผลของเขานะที่เราโทรไปสอบถามเขาแล้วก็มีสมาชิกมารายงานข้อมูลให้ฟังนะครับก็ออกแนวประมาณนี้ ท่านหลายท่านบอกว่ามาสอบอาชีวะโอ้ยสมัครก็ยุ่งยากแล้วนะครับมีปัญหาเยอะ ก็ต้องเข้าใจนะครับว่ามันเป็นระบบของเขาเราในฐานะผู้สมัครสอบก็ทำหน้าที่ของเราไปส่วนเขาก็ทำหน้าที่ของเขา ถ้าเรามีความผิดพลาดจากระบบก็รายงานเข้าไปแจ้งเข้าไปนะครับ ประมาณนี้ฉะนั้นณช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายนเป็นต้นไปจนถึงประมาณวันที่ 30 ธันวาคม 2564 เนี่ยท่านก็รออย่างเดียว รอให้เขาประกาศรายชื่อ ผู้มีสิทธิ์สอบภาคกและภาคขณ วินาทีที่เขาประกาศแล้วท่านไปดาวน์โหลดประกาศมาดู ท่านจะรู้เองว่าคู่แข่งของท่านมีทั้งหมดกี่คน แอดมินเคยมีประสบการณ์แบบนี้นะครับก็คืออยากรู้เหมือนกับท่านนั่นแหละครับเพราะเคยไปสมัครสพฐแล้วรู้ไงว่าเอ้ยวันนี้มีคนสมัครเอกเราเพิ่มอีก10คน20คนแอดมินก็อยากรู้นะ แต่มันไม่มีทางรู้ครับ มันต้องไปรอ ประกาศรายชื่อภาคกภาคขอย่างเดียว นะครับก็เห็นใจเจ้าหน้าที่นะครับเพราะว่าเขาต้อง ดูแลข้อมูลของคนทั่วประเทศที่สมัครเข้ามาเนี่ยอย่างบางเอกเนี่ยผมคิดว่าเตลิด 3,000 4,000 คนแน่นอน นะครับ เอกที่มันยอดฮิตแบบนี้ผมคิดว่ามันเตลิดแน่นอนนะครับบางทีเนี่ยอาจจะถึง 5,000 คนด้วยซ้ำนะครับ ฉะนั้นตรงเนี้ย นะครับ แอดมินเคยมีประสบการณ์ก็คือว่าตอนที่เขาประกาศรายชื่อภาค คนมีสิทธิ์สอบภาคกภาคขเนี่ย แอดมินเลื่อนไปดูในส่วนของ กลุ่มวิชาเอกตัวเอง แล้วไม่ได้ดูรายชื่อตัวเองนะครับแอดมินเลื่อนไปหน้าสุดท้ายของเอกตัวเองเลยเพื่อไปดูว่าคนสุดท้ายอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ แอดมินอยากรู้มากครับ ปรากฏว่าในการสอบของแอดมินที่ผ่านมาเนี่ย วิชาเอกตัวเองเนี่ยลำดับสุดท้ายอยู่ที่ประมาณ 900 กว่า นั่นหมายความว่าเราจะต้องแข่งกับคู่แข่งอีก 900 คน แบบนี้ครับ ชื่อตัวเองไม่ดูเลยนะ เพราะมั่นใจว่ายื่นเอกสารแล้วก็หลักฐานเนี่ยครบ นะครับ พอรู้จำนวนคนที่สมัครสอบก็เกือบเป็นลมครับอ้าว เยอะจังเลย แล้วแบบนี้จะไปแข่งกับเขาได้ไหมนะครับ ก็เลยรู้เสร็จก็เลื่อนมาดูชื่อตัวเองนะครับ มาดูลำดับว่าอ๋อเนี่ย เราสมัครสอบแล้วได้ลำดับอยู่ที่ประมาณ นี้ประมาณนี้นะครับฉะนั้นหลายท่านเนี่ยที่แบบสมัครตั้งแต่วันแรกแล้วจ่ายเงินเร็วก็จะได้ลำดับต้นๆ ส่วนหลายท่านที่ไม่ซีเรียส ในเรื่องของลำดับ ก็ไม่เป็นไรครับ รหัสเลขที่นั่งจะเป็นอะไรยังไงก็แล้วแต่เลยนะครับ เพราะว่าการสอบในรอบเนี้ย มันไม่ได้สอบรวมกัน มันมาสอบตามศูนย์ สอบของแต่ละจังหวัดนะครับ ซึ่งเขาแบ่งเป็น 76 จังหวัด จะมีกรุงเทพมหานครนะครับที่มาสอบอยู่ศูนย์ธรรมศาสตร์รังสิต เหมือนกันกับของ จังหวัดปทุมธานีที่ไปสอบศูนย์ธรรมศาสตร์รังสิตเหมือนกัน นะครับ ฉะนั้นผมเชื่อว่าตอนนี้สอสนะเขามีข้อมูลแล้วว่า เขาจะเลือกสถานที่ไหนเป็นสนามสอบนะครับ อาจจะเลือกวิทยาลัยประจำจังหวัดเลยก็ได้ หรืออาจจะไปเช่าห้องประชุม ของโรงเรียนที่มีห้องประชุมเยอะอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นกระบวนการของเขานะครับแอดมินแค่ยกตัวอย่างเฉยๆ นะครับ ท่านจะรู้วันที่ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบภาคกภาคข อาชีวศึกษาบอกว่าจะประกาศภายในวันที่ 30 ธันวาคม 2564 นั่นหมายความว่า ถ้าเขาตรวจสอบคุณสมบัติเสร็จเร็ว คือเสร็จตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาคมเขาก็อาจจะประกาศตั้งแต่ตอนนี้ก็ได้ หรือ มันจะเสร็จประมาณ 20 ธันวาคมเขาก็อาจจะประกาศวันนี้ก็ได้ หรือ เสร็จ 30 พอดีก็ประกาศวันนั้นพอ วันนั้นเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปของการ บอกกับท่านว่าอาชีวะจะประกาศในวันที่ ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบภาคกภาคขให้กับท่านได้ทราบนะครับ ก็สรุปแบบนี้เนาะ นะครับ ก็เพื่อความเข้าใจชัดเจนก็คือรออย่างเดียวนะครับ รออย่างเดียวว่า เขาจะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบภาคกภาคขวันไหนนะครับ คือผมเชื่อว่าหลายท่านนะกังวลเพราะว่า จะได้ไปเตรียมตัวอ่านหนังสือเพิ่มนะครับ อย่างบางเอกถ้าสมัครน้อยเนี่ย ก็บางคนก็วางแผนเลยว่าต้องอ่านหนังสือแบบไหนอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งมันมีผลหมดแหละนะครับ มีผลต่อสภาพจิตใจ มีผลต่อกำลังใจพวกนี้ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับ สภาพจิตใจเป็นเรื่องสำคัญนะครับ อย่างแอดมินก็อยากรู้เหมือนกัน ใจร้อนเหมือนกับท่าน แต่ท่านต้องรอนิดหนึ่งนะครับ อาชีวะไม่เหมือนสพทนะครับ เราเข้ามาสู่ลู่ทางของการจะเป็นครูอาชีวะแล้วก็ต้องเดินตามระบบนี้นะครับ อาจจะรู้สึกแบบ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ก็ต้องเดินตามระบบของเขานะครับ นะผมก็เห็นใจทุกท่านนะครับ ผมก็เคยผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาแล้ว บางครั้งบางทีมันไม่เหมือนกับสพทเลยก็ตัดทิ้งไปมันเป็นคนละสนามกัน นะครับ รู้จำนวนผู้สมัครสอบแล้วจะต้องทำอะไรครับ ก็บางที เราก็วางแผนการอ่านหนังสือให้มันเยอะกว่าเดิมนะครับ เพราะว่ามีคู่แข่งเยอะ หรือบางทีดูเฉยๆก็ เอา 1,000 คนเลยเหรอ <laughs> อะไรแบบเนี้ยนะครับ รู้เพื่อเสี่ยงทาย นะครับ รู้เพื่อเอาคำตอบ มาเฉลยว่าไอ้ที่คิดไว้ในใจว่าเอ๊ะเนี่ยเอกเราเนี่ยน่าจะประมาณ200คน แต่ว่า พอเห็นประกาศรายชื่อเสร็จปั๊บมีประมาณ 2,000 คนนะเกินเป้าหมาย <laughs> นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการอ่านหนังสือเนี่ย นะครับมันไม่ใช่ว่ามันขึ้นอยู่กับจำนวนของคู่แข่งของท่านอย่างเดียว นะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าท่านเนี่ยจะสอบผ่าน 60% ของภาคกและภาคขไหม อันนี้เป็นตัวตั้งที่1นะครับ ถึงแม้ว่าคู่แข่งจะเยอะ แต่ถ้าท่าน ทำข้อสอบไม่ผ่านภาคกภาคขก็ไม่ได้เข้ารอบสัมภาษณ์นะครับ หรือคู่แข่งจะน้อย แล้วก็ทำข้อสอบไม่ได้ผ่านภาคกภาคข ก็คือไม่เกิน 60% ทั้งสองภาค ก็ไม่ได้ไปต่อเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นตัวแปรแรกในการอ่านหนังสือของท่านก็คือ ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองสอบผ่านภาคก ที่มี200คะแนนเนี่ยให้มันได้อย่างน้อย120คะแนนขึ้นไป ซึ่งคิดเป็น 60% เนี่ยภาคขอก็เช่นเดียวกัน200คะแนนทำยังไงจะสอบให้ได้120คะแนนขึ้นไป นะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับในส่วนของการสอบให้มันผ่าน 60% คือถ้าใครสอบผ่าน 60% ไปได้เนี่ยภาคคอควาย ผมว่าไม่ยากนะครับแล้วท่านมีโอกาสขึ้นบัญชีหรือท่านเป็นหนึ่งในผู้ที่จะบรรจุในรอบแรกตามอัตราที่รับสมัครเลยก็ได้นะครับ งั้นตรง คำถามตรงนี้ผมเคลียร์ให้แล้วนะครับทุกท่านน่าจะเข้าใจส่วนเรื่องอื่นผมอธิบายเพิ่มเติมให้ฟัง นะครับก็ฟังเอาเป็นสาระความรู้นะครับแต่ถ้าท่านใดรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ยืนยันว่า โดยส่วนใหญ่ จะทราบตอนวันที่ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบภาคกและภาคข แต่บางครั้ง อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ดีไม่ดีอาชีวะเขาบอกว่ายังไงก็ประกาศจำนวนให้คนให้รู้ก่อนก็ได้อาจจะมี แต่จากสถิติเดิมๆเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นครับ มันจะประกาศ วันที่ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบเลย นะครับเราจะรู้นะวันนั้น โอเคนะครับยังไงก็ อย่าลืมอ่านหนังสือนะครับ เรา ต้องแข่งกับตัวเองแล้วต้องแข่งกับคนอื่นด้วย เวลาอ่านหนังสือก็มีผลกับเราเหมือนกันอ่านน้อย ก็ได้ความรู้น้อยอ่านเยอะก็ได้ความรู้เยอะกว่าคนอื่น แต่ก็ไม่การันตีว่าอ่านน้อยหรืออ่านเยอะจะสอบได้ นะครับแต่ให้คิดในแง่บวกว่าถ้าอ่านเยอะไว้ก่อนมันก็มีสิทธิ์ที่จะได้คำตอบไปตอบคำถามในสนามสอบเยอะกว่าคนอื่นเพราะว่ารอบนี้400คะแนนนะครับสอบวันเดียวด้วย โอเคนะครับ ถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับวันนี้เสียง แฉลบเสียงเพี้ยน เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ก็ขออภัย นะครับเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ